สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับจะมาวิเคราะห์คดีหมอกระต่าย นะครับซึ่งถูก สิบตำรวจตรีคนหนึ่งนะครับขับรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ ชนตายคาทางม้าลายนะครับ คดีนี้นะครับวันนี้ศาลจะตัดสินในวันนี้นะครับในข้อหาประมาทขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย สิ่งที่ต้องมาวินิจฉัยกันในวันนี้นะครับว่าศาลจะตัดสินอย่างไรอันนี้เราคงไม่ก้าวล่วง แต่ถ้าถามผมในฐานะเป็นทนายความมานานเนี่ยก็อยากจะเรียนให้พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนได้ทราบว่า ศาลจะต้องตัดสินว่าการกระทำโดยประมาทเนี่ย ของสิบตำรวจตรีคนนี้ นะเป็นเรื่องร้ายแรงหรือไม่ นะ ถ้าเป็นเรื่องร้ายแรงถือเป็นอันตรายร้ายแรงเพราะเป็นตำรวจขับรถเร็ว นะครับทางม้าลายก็ไม่หยุดรถหรือไม่เบรก ชนคนตาย นะพฤติกรรมดังกล่าวเป็นเรื่องร้ายแรงนะสมมุติว่าศาลตัดสินว่าเป็นเรื่องร้ายแรงปุ๊บข้อที่สองศาลก็จะไม่รอการลงโทษ ก็คือลงโทษจำคุกนะซึ่งก็อาจส่งผลต่อการถูกให้ออกจากราชการเพราะติดคุกก็คงรับราชการไม่ได้ ประเด็นที่สอง ทำผิดแล้วยอมรับสารภาพมีเหตุบรรเทาโทษตามกฎหมายประมวลกฎหมายอาญามาตราเจ็ดสิบแปดอันนี้แน่นอนได้รับการลดโทษแน่นอนเพราะว่า นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าได้มีการ ให้ความรู้แก่ศาลบรรเทาโทษศาลท่านลดโทษกึ่งหนึ่งอันนี้แน่นอนนะครับ ประการสุดท้ายนะครับ ได้มีการเยียวยาชดใช้ค่าเสียหายให้กับ ญาติคนตายหรือไม่ถ้ามีการเยียวยาชดใช้ เงินให้กับ ญาติคนตายในลักษณะได้สัดส่วน นะครับกับความเสียหายที่เกิดขึ้น นะอันนี้ก็จะมีโอกาสได้รับการรอการลงโทษข้อสุดท้ายเคยกระทำความผิดมาก่อนหรือไม่ถ้าไม่เคยกระทำความผิดมาก่อนโทษที่ศาลจะลงไม่เกินห้าปีศาลก็อาจรอการลงโทษได้ติดตามกันต่อไปว่าวันนี้ศาลจะตัดสินอย่างไรเห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ